ตอนนี้ก็ ตีสี่เลยครับพ่อแม่พี่น้อง เปลี่ยนกลยุทธ์ใหม่ ลองมาหาช่วงตีสามตีสี่ดู เดี๋ยวมาก็ลอง แต่ก่อนหาช่วงหัวค่ำ นี่ลองหาช่วงตีสามตีสี่นี่ตีสี่นะครับ หาอยู่หากินคือเก่าพ่อพี่น้องหาเขียด สวัสดีครับผมสายชลคนโก้เลย ช่องขับรถเก่าทำใจพ่อพี่น้อง แล้ววันนี้บ๊ายบายก็จะกลับวังน้ำเขียวแล้วครับเราจะขึ้นไปทำงานครับ เลยมาหาสะสมเสบียง ตื่นแต่ตีสามครึ่งก็เมียมาก็เมีย เมีย พอได้มีกับข้าวกับน้ำไป กินจักสองสามวัน ไอ้เมื่อวานก่อน คือสำหลายเนาะบิงนี่ วันนี้คือเงียบอะ โอ้ลมก็เย็นดี ช่วงตีสี่ ต้นยูคาใบ สะพังเลย ฟิวฟิว ลม ซ้ำเย็นดี อยู่บ้านเราเองก็ไม่มีอะไรมากมายนะพ่อพี่น้อง ได้บรรยากาศได้ฟิล หากัน ก็ได้อยู่ได้กินอยู่พ่อพี่น้อง เสียงกบหลอก เจอแล้ว โอ้ตัวใหญ่คัน เออเออตัวใหญ่อยู่ ไข่อยู่ โอเค ตัวใหญ่ครับ หาเธอ นู่นหาขึ้นไปนู่น
เออไม่ เองเดินไปหนามันก็เจอไงเอง ส่งถอยหลังไม่ค่อยเจอตาเขียด
พอได้กูจะเช้า อีกสองชั่วโมง
ไปหันหน้าไปเด็กไปหันหน้าไป
สถานหยุดยาวมาพักผ่อน ร่างกายและสมอง มาหยุดก็เหมือนไม่ได้หยุดเลยพอน้องกระทำก็ก่อเก็กไป คือว่านี้ มันก็พอได้เล่มนี้อยู่บ้านเอง ขยันหาเอา เก็บเหล็กผสมหน่อย ปลากบเขียด อืม ค่อยหา บางคนเขาก็ไป จับเขียดไป ปักเป็ด เวียงเหยื่อปลอมก็มี ตื่นตีสามตีสี่ปกติของผมแล้วขับรถ เขาบอกยี่ตื่นประมาณนี้เดี๋ยวผมไปแสดงงานเขากรุงเทพ ในการตื่นในของผมมันไอ ไม่เป็นไรครับเรื่องปกตินี่ตัวนี้ คอยหาคอยแล้ว คันขับรถก็ไม่ค่อยมีเวลา แข่งแต่ก็เวลาขับรถ เขาในกรุงเทพ เลยไม่ค่อย มีภาพบรรยากาศเนี่ยเลย เก็บภาพบรรยากาศมาฝาก พ่อแม่พี่น้อง นี่นะครับ อืมตัวหนึ่ง สองตัวละใช่ไหม เฮ้ยยังได้ฟิวเลยแบบนี้ พ่อแม่พี่น้อง โอเคเดี๋ยวพ่อแม่พี่น้องผมก็จะ หาเขียดต่อแล้วครับ เสียงกบขอลอง ไอ้สุดท้ายนี้ก็ขอให้ท่านผู้ชมก็ สุขภาพแข็งแรงกันทั่วหน้าเด้อพ่อแม่พี่น้องอย่าเจ็บอย่าจนกันเด้อพ่อแม่พี่น้อง จากผมสายชลคนโก้คือเก่า ก็ จะรีบหาเสบียงแล้วก็ บายบายแล้วครับจะกลับ วังน้ำเขียวก่อนไปนอนแล้วก็จะไปต่อครับ วันจันทร์เปิดงาน สุขภาพแข็งแรงกันทั่วหน้าเด้อครับ จากผมสายชลคนโก้พูดเร็วคือเก่าแล้วครับคนเก่าสวัสดีครับ